สวัสดีค่ะ พร้อมตะเกียบเลยสวัสดี Yana Tason ค่ะ วันนี้มาทานข้าวนะคะ มังสวิรัติ อืม อืม เวลาจะทานมังสวิรัติทุกวันพระ อืม เห็ด ที่ดำๆเนี่ยก็คือ สาหร่ายเส้นผม อืม อร่อย อืม กินมาเพิ่มไม่จาน หน้าผัดใส่แค่ อ่าผงไก่เจเนาะ แล้วก็เกลือน้ำตาลทรายแค่นั้น ถ้าเราใส่แค่นี้นะ จะทำให้กับข้าวของเราเนี่ย รสชาติพุ่ง อืม อร่อย ลองทำดูนะคะ ส่วนผักนะก็ไปลวกทุกอย่าง ถ้าเราลวกน่ะ เราจะผัดง่ายขึ้น เห็นดำๆอย่างนี้อร่อยนะ อืม ไม่นิ่มจนเกินไปแล้วก็ ไม่แข็งเกิน อือหือ sorry ขอโทษ ขอโทษ แล้วก็ไม่แข็งจนเราเคี้ยวยากนะ ผักที่เราผัด อืม ผักที่ฮ่องกงถูกมากนะ อร่อยด้วย กิโลนึงก็เพิ่งจะเจ็ดแปดเหรียญเอง อย่างเห็ด หนึ่งถ้วยก็หกเหรียญ ถ้าสองถ้วยก็สิบเหรียญ เขาจะวางเป็นกอง ส่วนผักก็เป็นกิโล ขายเป็นกิโล เราซื้อครึ่งโลก็ได้ อืม อร่อย กินผักเยอะๆ อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องลาพี่น้องไปเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย